Okay. Yeah.
ลาวเฮามักเข้าใจว่าของจีนของเวียดบ่ดีเนาะของปลอม ส่วนของไทยหั่นเป็นของแท้อ่ามื้อนี้อาจารย์จะเบิกเนตรเนาะให้ตาสว่างฮู้เกี่ยวกับสินค้าจีน สินค้าเวียดอยู่ในบ้านเฮาแล้วก็สินค้าไทยเนาะอ่ะคือจังซี่เนาะเวลาจีนผลิตสินค้าแล้วเอาออกไปขายอยู่ประเทศอื่นเนาะเขาจะกำหนดว่าประเทศนั้นเศรษฐกิจเป็นแบบใดความสามารถซื้อของคนลูกค้าผู้บริโภคเป็นแบบใดอย่างนี้เนาะอันนี้คือเขาตีเกรดให้ประเทศเฮาว่าเป็นประเทศด้อยพัฒนาคันสิเว้าแล้วนี่ประชาชนนี่มีความสามารถซื้อต่ำซื้อได้แต่สินค้าราคาถูกสินค้าราคาถูกแน่นอนว่ามันต้องเกรดต่ำเนาะเพราะว่าอยู่บ้านเขาเขาเจริญเด้เขาขยายตัวสามารถที่จะผลิตสินค้าแบบใดก็ได้เนาะสินค้าราคาถูกเกรดต่ำเลยย้อนย้อนว่าเป็นย้อนว่าเป็นประเทศเฮาเด้อเนาะสังเกตง่ายๆเลยถ้าผู้ใดอันน่ะยังเบิ่งบ่เห็นภาพแจ้งเนาะให้สังเกตเลยผู้ใดเคยไปจีน ไปโลดบ้านเขาแล้วไปเบิ่งอยู่ในท้องตลาดเขาหาสินค้าที่ว่าขายคืออยู่บ้านเฮาสินค้าจีนราคาถูกๆที่ขายอยู่อันนะอันน่ะจีนตั้งฮ้านอยู่อันข้างตลาดแบบนี้หั้นนะเป็นกระแจเป็นอันนั้นอันนี้มีทุกอย่างอ่ะที่เฮาเข้าไปฮ้านจีนแล้วเห็นเครื่องราคาถูกๆอะนะหายากเนาะอยู่บ้านเขาเองเขาบ่ใช้เขาผลิตมาขายเฉพาะให้แต่คนบ้านเฮาเด้ออันนี้คือความความเป็นจริงเนาะเขามีตลาดเฉพาะที่ว่าขายเครื่องอ่ะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ว่าออกนอกประเทศแล้วเดี๋ยวเอาเครื่องราคาถูกราคาที่แบบว่าเขาบ่ใช้อยู่บ้านเขาแล้วนะแบบนี้มันจะเป็นเกรด D เกรด C คันแม่นเครื่องก็เป็นเครื่องตกเกรดตกโรงงานแบบนี้เนาะอ่าถึงคัดเกรดมันละเกรด A เกรด B นี่บ่มีที่เขามาขายเนาะย้อนเขาคิดว่าประเทศเฮานี่อ่าความสามารถซื้อต่ำประชาชนนี่อ่าซื้อได้แต่สินค้าราคาถูกเนาะแน่นอนว่าความหวังอยากได้อยากได้อันนะคนบ้านเฮาอยากได้สินค้าที่ว่าคุณภาพดีเนาะเฮาก็เลยถูกปลูกฝังจิตใต้สำนึกว่าอ่าต้องแม่นสินค้าประเภทนี้คือของจีนแล้วแม่นเออประมาณนี้เนาะเฮาถูกปลูกฝังมาแบบนี้เด้อสาเหตุมันฮะเนาะแล้วแกนะเฮาอันเฮาที่ว่าเป็นประชาชนหั้นน่ะบ่เคยสัมผัสเลยว่าของเกรด A เกรด B มันเป็นแนวใดเฮาจึงบ่มีภาพหรือบ่มีภาพวาบเลยเนาะมันจะเป็นแบบนี้เด้อบัดนี้บางคนเว้าว่าสินค้าไทยของไทยนี่อ่าคุณภาพดีอาจารย์สิเว้าให้ฟังเด้อว่าเป็นหยังคุณภาพดีคือจังซี่เนาะสินค้าไทยหลายๆอย่างแม่นสินค้าจากจีนเนาะแต่ว่าเขาตีกาเป็นไทยเป็นภาษาไทย เด้อ เฮ็ดโลโก้เฮ็ดกาเป็นภาษาอังกฤษ แต่เป็นอย่างคุณภาพดีย้อนว่าจีนเขาเบิ่งเศรษฐกิจของไทยเบิ่งประเทศไทยว่าเป็นประเทศที่ เศรษฐกิจดีกว่าลาวเฮาความสามารถซื้อดีกว่าลาวเฮาเขาเลยผลิตสินค้าคุณภาพดีกว่าที่ขายมาให้ลาวเฮาที่เขาเอามาขายอยู่ในลาวเฮานี่ไปให้ ฝั่งไทย เนาะ สังเกตง่ายๆถ้าบ่เชื่ออาจารย์เด้อจะเป็นแบบนี้เนาะสังเกตเบิ่งเลยว่าเป็นประเภทตู้ไฟ เป็นประเภทเครื่องเสียง อ่า เครื่องประกอบส่วนประกอบมาหนาแม่นมาจากจีนทั้งนั้นเลย สังเกตโลดที่เป็นของไทยแกะออกมาแล้วเนาะ แต่ว่าเขาจะเห็นแบรนด์ไทยเขาจะเฮ็ดแบรนด์เอามาแล้วเขาตีตู้ตีอย่างใส่เฮ็ดงามๆหรูๆมาแล้วมาขายบ้านเฮาเฮาว่าของไทยเขาก็ตีใส่ว่า Made in Thailand แต่ว่าเครื่องอะไรประกอบทางในพวกนั้นแม่นมาจากจีนแต่มาจากจีนที่เกรดดี เนาะย้อนว่าเขาขายมาให้ประเทศไทยประเทศไทยเศรษฐกิจดีกว่าเฮาคันสิเว้าแล้วนี่เขาอะนะ เขาให้เกรด ระดับประเทศนะดีกว่าเฮาเขาก็เลยขายของดีมาให้ไทยเอามาประกอบหลังจากนั้นมาขายให้เฮา บ่ได้ผลิตชิ้นส่วนดั้งเดิมหันจากไทยหมดทุกอย่างเนาะจะเป็นประกอบแบบนี้เออมันก็เลยว่าดีขึ้นเฮาก็เลยรู้สึกว่าเออของไทยละดี เนาะอ่าถ้าถ้าไผอยากรู้รายละเอียดเนาะ ลองศึกษาเบิ่งตื้มแม้แต่ว่าสินค้าอยู่ในบ้านเฮานี่ไทยก็ยังเข้ามาซื้อแล้วเอาไปประกอบแล้วมาขายให้เฮา เนาะ คือมันเป็นแบบนี้มาโดนนานแล้วที่เฮาบ่ฮู้ เด้อ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการเผือกข่าวเพื่อนบ้านนะครับผมนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับจะพูดถึงกรณีสินค้า เพราะว่ามีคนที่ใช้คำว่าอาจารย์คนหนึ่ง ของสปป.ลาว ได้มาพูดเรื่องสินค้า สินค้าที่มีคุณภาพ สินค้าที่ไม่มีคุณภาพจะมีผลมาจาก การที่จะไม่ใช้สินค้าไทย แต่คนภายในเองก็เข้าใจว่า หรือเขารู้มาแล้วเขาใช้มากับมือ จนเขาแยกแยะว่าสินค้าไหนไม่มีคุณภาพ สินค้าไหนไม่ดี สินค้าไหนดีหรือไม่ดี มีคุณภาพเนี่ย มันเกี่ยวข้องกับราคาด้วยขนาดไหน คำว่าสินค้าดีไม่ดีเนี่ย คนลาวเท่านั้นจะตอบได้ ปัญหาตอนนี้ก็คือคนลาวเนี่ย จะไม่มีสินค้าไทยใช้ ก็เลยไม่อยากใช้สินค้าอื่น ไม่ว่าจะเป็นจากลาว หรือจากเวียดนามหรือจากจีน เพราะว่าจะถูกมองว่า สินค้าเหล่านี้ ไม่มีคุณภาพเหมือนสินค้าไทย จริงๆแล้วสินค้าไทยแพงถูกต้องไหม อันนี้เองนะครับคนคนนี้เขาก็เลยพยายามที่จะมาอธิบายคำว่าสินค้ามีคุณภาพหรือสินค้าแพง หรือสินค้าไทยเนี่ยมันดีจริงเหรอ พยายามที่ปลุกระดมว่าสินค้าไทยไม่ได้ดีอะไรสุดท้ายเขาก็มาสรุปว่าจริงๆแล้วสินค้าไทยคือสินค้าจีน เหมือนเขาจะบอกว่าที่ผลิตในสินค้าที่ผลิตในไทยเนี่ย ก็คือสินค้าจีนวิธีการของเขานะ คือตลกมากนะอาจารย์คนนี้นะนะครับต้องไปเรียนมาใหม่นะครับ คำว่าสินค้ามีคุณภาพหรือไม่มีคุณภาพ เขาแบ่งเกรดกันยังไง อ้าวระหว่าง คุณซื้อ iPhone กับคุณซื้อ Samsung คุณมีความคิดยังไงในเรื่องเหล่านี้ ทำไมคุณอยากได้ iPhone ล่ะ ถ้าคุณมีเงินคุณอยากซื้อ iPhone ใช่ไหมเพราะไม่มีเงินจึงซื้อ Samsung หรือคุณมีเงินคุณก็อยากซื้อ Samsung ไม่อยากซื้อ iPhone ในเรื่องนี้มันก็คงมีคุณภาพอย่างหนึ่งอย่างใดที่เป็นค่านิยมได้ แต่สินค้าที่ไม่ใช่ของไทยในลาวเนี่ยนะครับ หลายคนเขาก็บอกว่าซื้อสินค้าของลาวแล้วก็แล้วแต่ซื้อสินค้าของจีนก็แล้วซื้อสินค้าของเวียดนามก็แล้วเกี่ยวกับสินค้าที่เกี่ยวข้องกับของบริโภคนะครับมันก็จะมีความอร่อย ส่วนสินค้าที่ไม่ใช่ของบริโภค อุปโภคหรือการใช้ก็จะวัดกันที่ สภาพการใช้งาน ความทน หรือเกี่ยวข้องกับความสะอาด บรรจุหีบห่อ ความสวยงาม นี่คือคำว่าสินค้ามีคุณภาพหรือไม่มีคุณภาพ แต่นั้นไม่ต้องคิดมากนะอาจารย์ของเรานะ คุณจะมาเดือดร้อนทำไมล่ะ คุณจะมาคิดอะไรเกี่ยวกับสินค้าไทยอ่ะมันเป็นเรื่องของคุณเป็นค่านิยมของพวกคุณ นะครับ ดันมาบอกว่าสินค้าไทยก็คือสินค้าจีน นี่คือเรื่องตลก นะคำว่าสินค้าที่ผลิตแล้วมีคุณภาพเนี่ยก็คืออยู่ที่หนึ่ง เราดูที่ input process output หรือการนำเข้า ขบวนการผลิตแล้วก็สินค้าที่สำเร็จออกมา ถ้าจะเป็นสินค้าที่มีคุณภาพ แสดงว่าโรงงานที่ผลิตนั้นต้องมีคุณภาพด้วย เขาจะดูขบวนการตั้งแต่การสั่งซื้อสินค้าวัตถุดิบ นี่คือบริหารจัดการ เพื่อทำให้เอาพุตหรือสินค้าสำเร็จรูปนั้นนะไม่มีที่ตำหนิไม่มีที่อะไรเลย เพราะว่าขบวนการตั้งแต่ input เนี่ยถูกบริหารจัดการดี ขบวนการในการผลิตถูกบริหารจัดการดี แล้วก็สินค้าที่ออกมาก็ย่อมเป็นสินค้าที่ดี ถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่า outcome ไม่ใช่แค่ output แต่ถ้าบริหารจัดการตั้งแต่ input ไม่ค่อยดีนำเข้าไม่ค่อยดี วัตถุดิบไม่ค่อยดี กระบวนการผลิตก็ไม่ค่อยดีนัก แต่สินค้าที่ออกมาก็ย่อมไม่ใช่ outcome คือเป็นสินค้าที่ไม่มีคุณภาพคำว่าสินค้ามีคุณภาพหรือไม่มีคุณภาพเนี่ยเขาดูในกระบวนการบริหารจัดการ วัตถุดิบ รสชาติ อายุการใช้งาน ถ้าเป็นสินค้าแบบอื่นๆ นี่คือเครื่องหมายคำว่ามีคุณภาพ คนจะตอบได้ก็คือคนที่ใช้ ถ้าสินค้าไทยอยู่ในลาว คนลาวจะตอบได้ว่าทำไมต้องซื้อสินค้าไทย นี่คือเหตุผลของคำว่าสินค้าไทยเนี่ยคนอยากได้คนต้องการ ไม่ได้หมายความว่าสินค้าไทยเนี่ยจริงๆแล้วเป็นสินค้าจีนที่มีคุณภาพ ขบวนการผลิตลักษณะแบบนั้นเนี่ยนะครับเหมือนกับว่าวัตถุดิบที่จะนำมาประกอบเนี่ยอันไหนบ้างที่เขาจะนำเข้า แต่การนำเข้านั้นเขาเรียกว่า input ยังไม่ได้นับว่าการนำเข้าตรงนั้นเนี่ยแปลว่ามีคุณภาพแล้ว จนกว่าจะผ่านการผลิตจากขบวนการจัดการที่ถูกต้องสวยงาม จากขบวนการผลิตที่ดี ขบวนการดูแลใส่ใจทั้งขบวนการอำนวยการในการผลิตดี ตรวจสอบดี มีระบบตรวจสอบ Quality Control จนเป็นสินค้าออกมา สินค้าเหล่านั้นจึงมีว่ามีคุณภาพดี ถ้าคุณจะบอกว่าสินค้าไทยคือของจีน อันนั้นเขาเรียกว่าย้อมแมวสิ ปัญหาของคนลาวก็คืออยากใช้สินค้าไทย เพราะว่ามันอร่อยหรือว่ามันใช้ดี ต่อมาก็ต้องมาซื้อเองนะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำยาล้างจงล้างจาน ไม่ว่าจะเป็นผงชูรส ไม่ว่าจะเป็นแฟบเฟิบเกี่ยวข้องกับสินค้าภายในครัวเรือน อันนี้ต่างหากที่คนลาวเขาชินแล้วก็เขามีค่านิยม ไปใช้อย่างอื่นแล้วมันไปไปใช้ยี่ห้ออื่นไปใช้สินค้าของลาวเองหรือเวียดนามเองมันไม่เป็นอย่างสินค้าไทย อันนี้เขาเรียกว่าคุณภาพของสินค้า เออ นะครับ อาจารย์คนนี้ก็ยังพยายามจะบอกว่าสินค้าไทยไม่มีอะไรหรอก ก็คือจะโฆษณาชวนเชื่อนะครับ เพื่อจะทำให้ต่างที่จะให้คนลาวเนี่ยไปใช้สินค้าอื่นแล้วมันไปไม่ได้เนี่ย เพราะว่าค่านิยมอยู่ที่สินค้าไทย นะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ